นะ
เจริญพุทธมนต์
อันนี้คือวัดโชติทายการาม พอดีขับรถผ่านมาแถวดำเนินสะดวกเอ๊ะทำไมเราผ่านมาไกลเหลือเกินนะ
อืมผ่านมาแปลก
<laughs> เราผ่านมาบ้านเราไม่ได้อยู่แถวนี้เราผ่านมาได้ไงเนี่ย ผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามานะฮะ วัดโชติทายการามนะน่านั่งดีตรงนี้ น่าจะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วย
กรมเจ้าท่า
เพราะว่ามีท่าเรือเนี่ยมีภาษาจีนเนี่ย
บ้านสวยนะบ้านโบราณ
อุ้ยบ้านสวยป่ะ
อืม
บ้านบ้านบ้านไม้สวยอะ
บ้านไม้สวย
แล้วก็มีพระพุทธรูป
ปิดด้วยนะ
อ๋อพระพุทธรูป เรียกว่ายังไงนะ ประมาณศิลปะสมัยลพบุรีอ่ะ
ลพบุรี
อ๋อมีถวายสังฆทานตรงนู้นด้วยเราไปดูเนี่ยเขามีที่ท่องเที่ยวตรงนี้ด้วย
มีอาหาร
มีก๋วยเตี๋ยว
ที่มากินตรงนี้ได้สบายเพราะว่า
อยู่ริมน้ำเลยอ่ะ อ๋อนี่มีตลาดเหรอ
อันนี้มีเป็นตลาดนัดดำเอ้ยตลาดน้ำดำเนินสะดวก
โอ้ยน่านั่งเว้ย โอ้ น่า เราไปดูท่าน้ำกันก่อนไป เราไม่ได้ติดไมค์มาเลยอ่ะอาจจะมีเสียงลมแทรกหน่อยแล้วกัน มีหอนาฬิกาด้วยโอเมก้า นี่ไง เห็นไหม
อืมโอเมก้า
โอเมก้า วัดใหญ่นะใหญ่มากเลย เดินมาท่องเที่ยวกัน ในยามนี้แล้วกัน โอ้ท่าน้ำสงสงสัยเขาจะมีแข่งเรือหรือเปล่าหรือเชิญพระลงน้ำโอ้ย บ้านสวยๆอย่างนั้นนะนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบ้านเนี่ย สวยนะ
อืม
เออกล้องมาถ่ายอ่ะ
ก็ชีวิตมันดำเนินสะดวกก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม อันนี้คลองดำเนินที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋ออุ้ย
ดำเนินสะดวก
คลองสวยจังเลย
ระวังตกลงไป
ต่ำลงไปนี่
ต่อ
ดูดิบ้านสวยนะ
บ้านแต่ปิดนะ
เขามีคนอยู่ไหมเนี่ยบ้านสวยมากเลย ฮะเป็น มีเล่นเชิงมีเล่นชั้น
อ่านภาษาจีนสิพูดว่า
โอ้ยคลองสวยมากเลยคลองดำเนิน
ไม่ใช่บ้านนะน่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล
ไม่บ้านบ้าน
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะไร
อนุบาล
อ๋อเป็นโรงเรียนเหรอ
อ่าน่าจะเป็น
อาจจะเป็นบ้านครูใหญ่ก็ได้
โรงเรียนเก่า
โรงเรียนอนุบาลวัด โชติทายการาม โอ้ดีว่ะ นะของสวยดี เขื่อนทวิตกลิ่นปทุม
ขอสวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับนะฮะคลิปนี้ได้เดินทางผ่านมายังตำบลดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับเดิมๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปที่อำเภอเมืองแล้วครับตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยหลักแล้วก็ต้องเดินทางไปทางถนนเพชรเกษมนะครับแต่คราวนี้อยากจะเดินทางในถนนที่มันแปลกตาขึ้นหน่อยนะครับก็คือลอดละเออเขาเรียกว่าอะไร เลาะเลาะเลาะลัดนะเลาะลัดเลือกสวนไร่นาเข้าไปนะครับก็ไปอย่างเนี่ยแหละครับตำบลดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเห็นวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับสวยงามแปลกตานะหน้าวัดเขาจะเหมือนมณฑปนะแต่ที่จริงเป็นอุโบสถเก่านะ ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปทันทีนะครับเห็นป้ายไวนิลป้ายขนาดใหญ่เลยนะเชิญชวนเรียนเชิญอะไรประมาณนี้นะเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อลพบุรีราเมศโอ้อ่านครั้งแรกก็ตกใจเอ้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็แปลกใจนะก็แปลกใจว่าเอออยู่ราชบุรีแต่ทำไมมีหลวงพ่อลพบุรีนะ ก็เลยต้องเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยนะครับ วัดนี้มีชื่อว่าวัดโชติทายการามนะครับตอนแรกก็ไม่คุ้นนะไม่คุ้นก็เรียกยากหน่อยนะ เรียกไปเรียกมาเดี๋ยวก็ติดปากไปเองนะครับ วัดนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาเถรวาทนะครับสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะตั้งอยู่เลขที่สามหมู่ที่หนึ่งตำบลดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับฟังหน่อยแล้วกันนะวัดสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของปู่มั่นมั่งมีนะฮะคหบดีผู้ใจบุญใจกุศลถวายที่ดินของตนนะฮะเพื่อสร้างวัดนะกับทั้งบอกบุญชาวบ้านรวมเงินได้หนึ่งช่างเศษนะก่อสร้างหนึ่งกุฏิหนึ่งหลังนะฮะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แล้วก็นิมนต์พระภิกษุช่วงจากวัดบางคนทีในนะมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับหลวงพ่อช่วงภายใน โบสถ์ หลังใหม่ที่มีหลวงพ่อลพบุรีราเมศอยู่ก็จะมี รูปเหมือนนะรูปเหมือนเคารพของหลวงพ่อช่วงอดีตเจ้าวาดรูปแรกอยู่ด้วยนะครับ นะวัดนี้มีพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์นะครับเคยเสด็จมาที่นี่นะครับก็เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จประพาสโดยทางเรือนะครับทรง นำเรือพระที่นั่งเทียบหน้าวัดนะตรงศาลาการประเรียนนะครับหลวงพ่อช่วงเจ้าวาดรูปแรกนะฮะก็ทราบจึงนำพระลูกวัดห้ารูปนะมาสวดชัยมงคลคาถาต้อนรับนะแล้วก็พระองค์ก็ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นยิ่งนักนะครับทรงถวายปัจจัยเพื่อบูรณะวัดสิบช่างนะถวายพระภิกษุ รูปละหนึ่งตำลึงนะแล้วก็แต่งตั้งพระอธิการช่วงเป็นพระครูวรปีชาวิหารกิจณศาลาท่าน้ำของวัดโชติทายการามและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กจัดที่ประทับที่ศาลาส่งให้พนักงานเครื่องต้นประกอบพระกายาหารสำหรับเสวยที่ศาลาท่าน้ำศาลาการประเรียนหลังปัจจุบันแล้วก็เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบ เวลา สิบสองนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดโชติทายการามในเทศกาลออกพรรษาตามคำกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จพระราชดำเนินของประชาชนชาว
อ๋อท่านก็มาต่อยอด
ดำเนินสะดวกที่ปรารถนาจะได้เข้าเฝ้าชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์นะครับโอ้มี
อ๋อประทับอยู่
ในหลวงมาถึงสองพระองค์เลยนะครับที่วัดเนี่ยนะไปดู นู่นดีกว่านะหลวงพ่อลพบุรีลาเมศนะแล้วก็ ที่วัดเนี่ยนะที่วัดนี้ก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้วยก็คือหลวงพ่อเชยนะไว้มีโอกาสก็จะนำประวัติของท่านมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับประวัติหลวงพ่อเชยวัดโชติทายการามนะครับ
ดูวัตถุมงคลกันนะครับภายใน อันนี้เป็นโบสถ์เลยใช่ไหม
โบสถ์
เออไม่ใช่แค่วิหารเป็นโบสถ์นะโบสถ์หลวงพ่อลพบุรีลาเมศ นะก็มีท้าวเวสสุวรรณขนาดตั้งบูชาราคาไม่แพงห้าร้อยบาทเอง นะนี่ น่าจะเป็นเนื้อเรซินนะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรกรอบ ตู้กระจกมีตู้กระจกให้ไว้ด้วย เอาไว้ตั้งบูชาที่บ้านได้เลย อันนี้เป็น พระอาจารย์วิรัตสุนทร วิรัตสุนทร อ่า อ่า พระศิวลีพระศิวลีด้วย แล้วก็เหรียญพญาเต่าเรือนพิมพ์เล็กอันนี้สวยดีนะอันนี้เป็นอะไรอะ
นั่นอะไรอ่ะมองไม่เห็นเลย
บูรณปฏิสังขรณ์กุฏิทรงไทยเนื้อเงินอันนี้เนื้อเงิน
สามร้อยอ่ะ อืม
เนื้อเงินลมซาติน
ไม่น่าถึงสามร้อย
นะ แบบนี่เท่าเท่าเท่า เท่านิ้วมือ
นี่คือหลวงพ่อช่วงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เชย
สามร้อยบาทเนื้อเงินนะพูดถึงสามร้อยบาทเนื้อเงินถูกนะเนี่ย
เหรอ
อืมสามร้อยบาทเนื้อเงินถูกมาก
อืม
อันนี้ดูดูด้านนี้ก่อนก็มี อันนี้หลวงพ่ออะไร มีพระกิ่งด้วยแน่พระกิ่งปีห้าสามสามร้อยบาทเองพระกิ่ง พระกิ่งโชติ โชติวัฒน์นะพระกิ่งโชติวัฒน์สามร้อยบาทเนี่ย พระกิ่งโชติวัฒน์อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย สองร้อยบาทเองพระกิ่งโชติวัฒน์ แล้วก็เป็น อันนี้อะไร พญาเต่าเรือน เนื้อเงินลงยา สองพัน บาท สองพันห้าร้อย บาทแต่ว่าเนื้อเงินธรรมดา สองพัน บาท เนื้อเงินลงยา สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีรูปพระธรรมวิรัตสุนทร หลวงพ่อเชย หลวงพ่อเชย เหรียญพญาเต่าเรือน สองเก้าเก้าโอ้ ทองแดงซาตินอันปาก้าซาติน อืม สองเก้าเก้า อันนี้ก็เป็นพระพระบูชา มีพระกิ่งด้วย พระกริ่งพระกริ่ง แล้วก็เป็นขุนแผนเคลือบองค์ละหนึ่งร้อยบาท นี่ขุนแผนเคลือบสวยนะ ขุนแผนเคลือบสวยเลย เป็นของทางวัดสร้าง อันนี้สมเด็จอะไรสมเด็จ นี่ใครชอบสมเด็จเรื่องนี้นะน่าบูชาสมเด็จ นะเราไปกันดีกว่ามั้ง เพราะว่า จะออกลายๆหน่อย อืม โอ้ ทางวัดเขาก็ อนุญาตให้ ขึ้นมาปิดทองหลวงพ่อลพบุรีราเมศ ใกล้ๆเลยได้เลยนะ นะโอ้ เดี๋ยวเราปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลงดีกว่า เราลงไปด้านนี้แล้วกัน
ประวัติหลวงพ่อลพบุรีราเมศวัดโชติทายการามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเรียบเรียงโดยพระมหาประกอบโชติปุญโญปทเจ็ดเจ้าอาวาสวัดโชติทายการาม หลวงพ่อลพบุรีราเมศเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยระหว่างสมัยสุโขทัยถึงลพบุรีอายุประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีสูง เก้าสิบห้า นิ้วหน้าตัก หกสิบเก้า นิ้วตัวองค์พระทำด้วยศิลาในสมัยที่พระธรรมวิรัตสุนทรหลวงพ่อเชยอดีตเจ้าอาวาสวัดโชติทายการามได้สร้างอุโบสถหลังปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จากนั้นท่านได้แสวงหาพระพุทธรูปมาเป็นพระประธานในอุโบสถแต่ก็ไม่มีเพราะอุโบสถหลังใหญ่ที่มีก็องค์เล็กเกินไปไม่เหมาะสมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านจึงทำหนังสือถึงกระทรวงธรรมการในสมัยนั้นกระทรวงธรรมการให้ไปเลือกดูที่จังหวัดลพบุรีเหตุเพราะว่ามีวัดร้างมากท่านจึงชักชวนพระภิกษุนายช่างพร้อมทั้งญาติโยมจำนวนหนึ่งออกเดินทางไปจังหวัดลพบุรีโดยล่องไปทางเรือ เมื่อไปถึงแล้วได้พบวัดร้างมากมาย แต่ก็ยังไม่ได้พระพุทธรูปตามที่ต้องการ ส่วนใหญ่ปลักหักพังไม่คงอยู่ในสภาพเดิม เมื่อท่านกับคณะเดินทางไปถึงวัดร้างวัดหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ได้พบพระพุทธรูปองค์หนึ่ง มีพุทธลักษณะงดงามเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าไม่มีพระเศียร ท่านก็บ่นว่าเสียดาย เสียดายจริงๆ โยมคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นองค์สมบูรณ์ก็คงไม่อยู่อย่างนี้หรอก อีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า น่าจะค้นหาดูให้ทั่วก่อน เพื่อจะเจอเศียร แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หลวงพ่อเชยจึงจุดธูปเทียนบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าจะเป็นบุญวาสนาของวัด ขอให้เจอพระเศียรด้วยเถิด หลังจากนั้นก็ค้นหากันอีกรอบ ในการค้นหาครั้งนี้ ได้พบต้นไม้ต้นหนึ่ง มีรากของต้นไม้ ก่อเศียรพระพุทธรูปไว้แน่น โผล่มาเฉพาะพระพักตร์เท่านั้น จึงช่วยกันถากรากไม้ออก เมื่อนำออกมาได้แล้ว แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่เศียรพระประธานหรือไม่ จึงช่วยกันเอาขึ้นไปสวมดู ทุกคนต่างดีใจกันเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสวมได้พอดี จึงได้ทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อลพบุรีมายังวัดโชติทายการาม เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานของวัดโชติทายการาม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เหตุที่ชื่อว่าหลวงพ่อลพบุรีราเมศ เพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เดิมอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ญาติโยมจึงพากันเรียกว่าหลวงพ่อลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วาด วาสโน วัดราชบพิตร กรุงเทพมหานคร ได้เสด็จมายังวัดโชติทายการาม ทรงเข้าไปยังอุโบสถ ทรงกราบพระรัตนตรัย ทรงชอบว่าพระพุทธรูปองค์นี้งดงามยิ่งนัก จึงทรงถวายพระนามหลวงพ่อลพบุรีใหม่ว่า พระพุทธมหามุนี ลพบุรีโบราณสถิต ดำเนินโชตินฤมิตปฏิมา ก็พอเป็นที่เข้าใจนะครับเพื่อคนภายนอกเนี่ยได้เข้าไปยังวัดนะครับจะได้ทราบข้อมูลบ้างนะคนที่ได้ดู คลิปนี้ไปนะครับก็จะได้ทราบว่าทำไมถึง ชื่อว่าหลวงพ่อลพบุรีลาเมศนะครับคลิปนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจแวะกันเข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ